คุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ สำหรับข้อคิดเห็นของการจัดทำงบประมาณเพื่อดำเนินภารกิจด้านการต่างประเทศ สำหรับปีงบประมาณ 2568 นะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า งบประมาณของกระทรวงการต่างประเทศที่เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาในครั้งนี้ เป็นจำนวนเงิน 9,014 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละเพียงแค่ 0.25 ของกรอบวงเงินงบประมาณประเทศ นะครับโดยงบประมาณทั้งหมดนะครับได้จัดทำให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงไว้ต่อรัฐสภา เพื่อขับเคลื่อนและตอบสนองการต่างประเทศในทุกๆมิติ ทั้งมิติด้านการเมืองความมั่นคง รักษาและส่งเสริมบทบาทของประเทศไทย ในเวทีโลก รวมทั้งใช้นโยบายการทูตเศรษฐกิจเชิงรุก และมิติการทูตเพื่อประชาชน ครับ ในมิติทางด้านการเมืองความมั่นคงและการเสริมสร้างบทบาทนำของประเทศ ในเวทีโลกกระทรวงการต่างประเทศได้จัดตั้งคำของงบประมาณเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ นะครับมีการดำเนินความสัมพันธ์ที่ แน่นแฟ้นกับนานาประเทศ เพื่อความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างสมดุล ในมิติด้านเศรษฐกิจกระทรวงการต่างประเทศจะดำเนินภารกิจ เพื่อเสริมขีดความสามารถ ในการแข่งขันของประเทศ และของประชาชนนักธุรกิจของไทย รวมทั้งจะขยายโอกาส โดยรุกตลาดทางการค้าทั้งในตลาดเดิมและตลาดใหม่ รวมทั้งจะผลักดันการเจรจา การค้าเสรีหรือ FTA รวมทั้งการดึงดูด การลงทุนจากต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดการ transfer of technology ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศ ในมิติทางด้านสังคม นะครับก็จะประกอบด้วยการทูตเพื่อประชาชนเป็นภารกิจสำคัญที่กระทรวงให้ความสำคัญ และประสงค์จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยเน้นการพัฒนาระบบการบริหารงานด้านกงสุลการสร้างความเข้มแข็งและคุ้มครองชุมชนชาวไทย ธุรกิจในต่างประเทศและการเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือคนไทย ในภาวะปกติและในกรณีฉุกเฉิน กล่าวโดยสรุปผมขออนุญาตกราบเรียนว่าภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศที่ผมกล่าวมานั้น ล้วนแล้วแต่มีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันและเสริมสร้างซึ่งกันและกัน ระหว่างการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างสมดุลเพื่อเน้นบทบาทของประเทศไทยในประชาคมโลกและในภูมิภาค อันจะเป็นการนำประเทศไทยกลับมาสู่จอเรดาร์ซึ่งจะขยายโอกาสในด้านการค้า ความร่วมมือทางเศรษฐกิจธุรกิจการลงทุนการท่องเที่ยวให้เกิดผลเป็นรูปธรรม และนำมาซึ่งความอยู่ดีกินดีของ ประชาชนชาวไทย กระทรวงต่างประเทศ มุ่งหวังที่จะ ทำให้นโยบายต่างประเทศของประเทศไทย ไปสู่ ความอยู่ดีกินดีของประชาชนอย่างแท้จริง โดยสรุปผมขอขอบพระคุณ สำหรับข้อคิดเห็นจากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกครั้งนะครับและจะใช้งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร นี้อย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพสูงสุด รวมทั้งผมจะขอนำเอาข้อชี้แนะของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ไปปรับใช้ให้สอดคล้องและตอบสนองกับผลประโยชน์ของประเทศไทยให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับ ต่อไปท่าน พัสลินรามวงศ์เชิญครับ
เรียนประธานที่เคารพค่ะดิฉันพัชริน